คนละพวง
อ่าทีมงานครับขอลังนะครับลังพระพุทธรูปนะครับวิสัยนอนะครับ
เอาติ อาจจะดิเฝ้าก็ไปซ้อมเลย ไปมาข้าวหนึ่ง แม่ก็เสื้อไผ่ให้ปฏิเสื้อไผ่แล้วเหรอ
สวัสดีครับผมวันนี้มาให้กำลังใจทีมงานเสียงอีสาน
ครับผมว่าใบ
นะครับผม
พูดน้ำ
เดี๋ยวรออาจารย์ให้รูปแล้วก่อนครับครับ
ครับ เดี๋ยววันนี้ ไอสอบยังไงนี่อะไรเหยียบมากกว่าเลยเนาะมากมากเป็นครับสอบ แจ้งเมื่อไหร่ เอ้าครับ ไดมอนด์
พี่ศิลปินสุดยอด standby บนเวทีได้เลยนะครับเดี๋ยวให้ต่อไปให้ให้อาจารย์นะครับ ขอเสียงทีมงานปรบมือนะครับเสียงดังๆให้ว่าโลโก้สกรจากหมอลำน้ำวีหกครับผม มาเป็นกำลังใจให้ทีมงานเสียงอีสานในบวงสรวงมือนี้ครับผม
ครับ
นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่นกพงศกรจากหมอลำน้ำวีหกครับหมอลำพีหมอลำนองอยู่จังหวัดอุดรธานีนะครับถือว่าเป็นสองวงหมอลำใหญ่นะครับของเมืองอุดรธานีครับผมขอเสียงปรบมือสดๆอีกสักรอบหนึ่งนะครับเป็นภาพบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆครับ ผู้ใดเอาของใส่หีบไว้มาเอาเด้อครับครบไปบ่ครับ
เอามืออื่นบอก
มือมือนี่นกสอบเมียนี่
อ๋อดี
แม่นกก็เลยสิเป่ากลับไป
อ๋อโอเค
มามาสนิทกันหิ้วใจแล้ว
ดีใจหลายพี่น้องว่าดีใจแฮง
สู้ๆขอให้ผ่านพ้นวิกฤตที่ไปมา เป็นกำลังใจ
เออเราเพิ่งรู้ว่าวงการนี้ดราม่าเยอะมากเยอะเหมือนกัน
หลายอย่างหลายแนว อยากมาเบิ่งแห้งจังไหนนอน เขายกเลิกกับบ้าง
มาเด้อ อ๋อวันนั้นก็มีงานใช่ไหม
เขายกเลิกบ่ให้ว่าเมืองเสียงอีสานเปิดบ่ เออ แม่ว่ามาหาในเด้อสัตว์แล้วเออมันแป๊บแต่นกสิแป๊บมาหามันหาจะสิไปงาน ครับเพราะว่านกขึ้นเดือนจุด หนูต้องกลับแล้วนะ
อันบอสเอ็มยูบอนอครับอันบอสเอ็มครับอยากได้ครับผม
ชิดได้เลยครับอ่ะครับครับครับ โอเคครับพี่หนึ่งสอง โอเคครับวิดีโอครับ
ขอยื่นอีกทีแล้วกันนะครับโทษทีนะครับ
แดงมาให้ลูกไม่เย่
เอาแหวนไปนั่งอยู่ค่ะ
ครับ งั้นพี่โดก่อนเลยเนาะ
ใครใครขยับไปทางนี้อีกได้นะครับ
ทุกคนขยับชิดทางนี้ได้เลยครับโอเค พอครับ
ครับดีครับ
เอาครับ
เอกตามาเดี๋ยวมาให้ลูก
กล้องวิดีโอก่อนเลยนะครับ
ว่าไงเลย
เดี๋ยวลองอ่านดูอ๋อได้อยู่
ผู้ใดแค้นขนมกับมีน้ำอยู่เด้อครับข้างเต็น อยู่ในอยู่ในถังข้างเต็นนะครับน้ำ
ยากหลาย อากาศเรื่องบ้านนี้แฟนไอ้
ถ้าแค้นขนมสนอก
มาสนิทก็ดีใจแล้ว
ดีใจหลายดีใจแห้ง
ครับ เดี๋ยวนกสีแบบมาหาได้วันที่หานกเรียนยุก่อนวัดพอเจริญ เพราะว่านกนกขึ้นจากเดินสิแจ้งหนามากันสิมาเหรียญน้ำกันที่ ครับ
น่ารักมาก
เดี๋ยวขึ้นไปเทิงเวทีเป็นบรรยากาศอบอุ่นแห้งพี่น้องนะครับต้องขอขอบคุณบอสนกพงศกรเด้อครับขอบคุณหลายๆครับที่มาให้กำลังใจทีมงานเสียงอีสานจากหมอลำน้ำดีหกนะครับนกพงศกรครับ
แล้วเจอกันนะ
เอาขอเสียงปรบมือให้พี่นกนะครับจากหมอลำน้ำไปหกอีกสักหนึ่งรอบนะครับ อ่าเชิญพี่ๆ ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้า ขึ้นเลยเด้อครับ ถ่ายรูปครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวมาเดี๋ยวทำไมสวัสดีครับไปซ้อมก่อนครับสวัสดีครับ เดี๋ยวมาเป็นกำลังใจเด้อที่ ที่ว่าดีจังสิไปวงจากของมามวนก่อน สวัสดีครับ เดี๋ยวมาเดี๋ยวน้ำไหม
ครับผมกับกับเอ่อขอบคุณความเมตตาของภูเขียวเด้อครับสาธุมาให้เป็นขวัญกำลังใจให้ดูให้หลานทีมงานเสียงอีสานบ้านตองหาทุกคนครับ
ครับผม
เดินมา
คนละพวง
ทีมงานครับขอลังนะครับลังพระพุทธรูปนะครับมีใส่นอนะครับ
เอาติ อาจจะดิเฝ้าก็ไปซ้อมเลย อะไรมากข้าวหนึ่ง แม่ก็เสื้อไผ่ให้ปฏิเสื้อไผ่แล้วเหรอ
สวัสดีครับผมวันนี้มาให้กำลังใจทีมงานเสียงอีสาน
ครับผมว่าไป
นะครับผม
พูดน้ำ
เดี๋ยวรออาจารย์ให้รูปแล้วก่อนครับครับ
ครับ เดี๋ยววันนี้ ไอ้สอบยังไงนี่อะไรเหยียบมากกว่าเดี๋ยวน้องมากมากวันนี้ครับสอบ แจ้งเมื่อไหร่ เอ้าครับ ไดมอนด์
พี่ศิลปินสุริยะสนาบายบนเวทีได้เลยนะครับเดี๋ยวเซตต่อไปให้ให้อาจารย์นะครับ ขอเสียงทีมงานปรบมือนะครับเสียงดังๆให้ว่าโลพงศกรจากหมอลำน้ำมีหกครับผม มาเป็นกำลังใจให้ทีมงานเสียงอีสานในบวงสรวงมือนี้ครับผม นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่นกพงศกรจากหมอลำน้ำวีหกครับหมอลำพีหมอลำนองอยู่จังหวัดอุดรธานีนะครับถือว่าเป็นสองวงหมอลำใหญ่นะครับของเมืองอุดรธานีครับผมขอเสียงปรบมือสดๆอีกสักรอบหนึ่งนะครับเป็นภาพบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆครับ